A N
N A A N A N
Ant โอเค B
B
bird
บอ
bird อะไร
บอโบโน
โอเค เก่ง
โบโน
ครับ C cape
ที่เป็น
นี่ตัวอะไร ตัวอะไรครับ
ไก่
ปู
ปู
D dog
เด้อ
อันนี้อะไร
จ้า
สุนัข
จูนะ
E egg
อีอีเอ
อะไร
ไก่
โอเค F fish
เอบี
อะไรครับ
บอเบอร์
เอ่อ G กัน
จีจัน
อะไรนี่
ตามบุญ
โอเค H horse
เอเออา
นี่อะไร horse อะไร
อามา
โอเค I I อะไร
ไอไอไอบิม
โอเค J จ้า
เดดา
อะไร
ตาโด
โอเค very good K cow อะไรนี่
เจเบาเบา
ว้าว โอเค
เบา
L lion
ไดอัน
อะไร
จิงโจ้
Yes ถูกต้อง
น้องเบาน้องเบา
M
เอ็มเอ็มเมา
หนู
หนู
โอเค N
เอ็ม
neck
น่ะแม่
รังนก
นังนะ
O
โอ
owl
เอา
นกฮูก
น้องอู
P pig
กีบีหมู
very good Q
เกลือ
quick
วิสิงโต
ไม่ใช่ก้านขนนก
ด้านหลังด้านเนาะ
R
อ่า
rabbit
ดับบิไก่
โอเค S
เอ๊ะ
snail
เนวเบา
ตัวอะไรนี่
ตะวัน
หอยทาก
ไอ้จ้า
T
ไอ้จ้า
T
ไอ้ไอ้จ้า
อ่ะเอาหอยทากไปแล้ว T
ซี
tiger
ไอ้
อ่ะ
ไอ้ไอ้
T tiger ก่อน
ไก่เจ้า
tiger นี่ตัวอะไร
จ๋า
tiger
ไก่เจ้า
tiger นี่อะไร
จ๋า
โอเค U
ยู
umbrella
อันดาฟอม
โอเค V
บี
vase
เอสบเบ
แจกัน
ยอดัน
W
บ้านดู
Whale
เบื่อ
ตัวอะไร
บาบาน
ปลาวาฬโอเค X
เอ๊ะ
คริสต์มาส
ที่มา
ต้นคริสต์มาส
ต้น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 ไม้
Y
ไร
โยโย่
เอโร
ลูกอะไร
ดูดี
เก่ง Z
จัด มะมะไร
โอเค